ตลาดนัดตรงข้ามเกษมราษฎร์อีกแล้ว น้องบอกว่าน้ำปั่นร้านนี้อร่อยมากไปลองดู
เป็นร้านน้ำปั่นที่น้องเราแวะมาชิมแล้วหลายรอบ โดยเฉพาะเมนูอะโวคาโดปั่นน้องเราอยากให้ลองแบบสุดๆ
นี่มาบุกร้านเขาเลยอะตั้งแต่เขายังไม่เปิดเลย คนอยากกินหลายอย่างเลยสับปะรดก็อยากกิน เปิ้ลสั่งเป็นสับปะรดปั่นใส่ปีโป้แล้วก็ใส่ fruit salad ด้วย เนื้ออะโวคาโดดีมาก หวานมันไม่หวานมาก อร่อย นุ่มละมุนหอม อืม อร่อย สี่สิบบาท อร่อยจริง สับปะรดปั่นใส่ fruit salad ใส่ปีโป้ สี่สิบห้าบาท อืม เปรี้ยว อร่อย อ๋อสับปะรดภูแลถ้าชอบเปรี้ยวๆสั่งได้เลย สับปะรดภูแลตัดกับปีโป้มีกลิ่นปีโป้กรุบๆมันก็ fruit salad อร่อยมาก สี่สิบห้าบาทเอง ตื่นเลยอะ ร้านนี้มีหลากหลายมาก เก๊กฮวยน้ำสมุนไพร น้ำชงเป็นขวดๆ แล้วก็เป็นแบบเหมือนบุฟเฟ่ผลไม้ คือสามารถ mix เองได้ อืม นี่ก็อร่อย เปรี้ยว มะนาวปั่นเท่าไหร่คะ สามสิบห้าบาท ต้นตำรับของเขาคือก่อนที่ทำน้ำปั่นพวกนี้คือเป็นน้ำมะพร้าว ขายน้ำมะพร้าวมาก่อน มะพร้าวนมสดหอม มะพร้าวอร่อยเลย แม่ผ่องมะพร้าว มะนาวสามห้าอะโวคาโดสี่สิบมะพร้าวสามห้าแล้วก็อะโวคาโดสี่สิบแตงโมก็สามห้า
ร้านนี้เด็ดจริง อร่อยทุกแก้ว อย่าลืมแวะลองตามไปชิมกันดู ตลาดนัดเกษมราษฎร์